ตอนนี้นะครับผมมาถึงวัดด่านพระอินทร์แล้วนะครับ ก็หลงทางไปเมื่อกี้ไป GPS มันพาไปที่วัดดานพญานาค นะครับ แต่ว่ามันเป็นคนละวัดกันนะครับ กับวัดดานพระอินทร์วัดดานพระอินทร์อยู่ อีกโซนหนึ่งวัดดานพญานาคอีกโซนหนึ่งนะครับ วันนี้มันเป็นวัน ไม่ใช่วันหยุดนะครับ เป็นวันศุกร์แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดยาว ผมมากับ ชมรมผู้สูงอายุนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ชมรมผู้สูงอายุน่าจะเดินทางมาไม่ถึงนะครับ เพราะว่า ผมใช้รถส่วนตัวมาก่อน ด้วยปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ เราไม่สบายด้วยเป็นหวัดด้วยก็ไม่อยากจะ เอาหวัดไป ฝากผู้สูงอายุนะครับ ก็เลยต้อง ขับรถมาเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆอีกทีหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ขอจอดรถก่อนนะครับ ตอนนี้จะเป็นองค์เจดีย์นะครับ ที่วัดด่านพระอินทร์ แล้วก็ หน้าเจดีย์ก็จะมี รูปปั้น นะครับ ขององค์พระอินทร์ขี่ ช้างสามเศียรนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ในโซนนี้จะเป็นโซนด้านหลังองค์เจดีย์นะครับ การตกแต่งยังคง เน้น องค์พญานาคนะครับ ด้านหลังองค์พระนะครับยังมี องค์ปู่พญานาคพญาจิตรราชนะครับคีตนครวังนาคิน อยู่ทางด้านหลังนะครับมีพระ ภิกษุท่านกำลัง กราบไหว้บูชานะครับ ใครศรัทธายังไงเชื่อยังไง ก็ตามจิตศรัทธานะครับ หลังจากที่พาผู้สูงอายุไปไหว้พระมานะครับ ผมก็แวะมาที่มุกดาหาร เพราะว่า จากตัวอำเภอนิคมคำสร้อยมาที่มุกดาหารนี่ไม่ได้ไกลมากนะครับ และพูดถึงมุกดาหารก็จะมีร้านแหนมเนืองอยู่ร้านหนึ่ง คือร้านแหนมเนืองหลายๆร้านนี่หลายคนอาจจะชอบแตกต่างกันในเรื่องของรสชาตินะครับ ถ้าเป็นทางหนองคายนะครับ ก็จะมี VT ใช่ไหมครับ VT แหนมเนืองแดงแดงแหนมเนืองครับ แต่ว่าถ้าผ่านมาทางมุกดาหารมีร้านแหนมเนืองร้านหนึ่งที่ผม ชอบแล้วก็อยากจะแนะนำให้คนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ มาแวะมาชิมดูนะครับ คนขายเนี่ยแกเป็นคนน่าจะคนเวียดนามแท้ๆเลยนะครับ เวลาเขาสื่อสารกันในร้านเนี่ยเขาจะพูดเป็นภาษาเวียดนาม แต่ว่าเขาพูดกับเราเขาก็พูดภาษาไทยนะครับ ร้านนั้นคือร้านนี้ครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดู ร้านนี้นะครับ ร้านครัวเวียดนาม วงเล็บแม่ยอ แหนมเนืองของฝากมุกดาหารนะครับ ร้านนี้จะอยู่ ถ้าใครมาตลาดอินโดจีนนะครับ ก่อน ถ้าผ่านตรงเส้นททท.ของมุกดาหารนะครับ ถึง สี่แยกไฟแดงก็ให้เลี้ยวซ้ายมาขับตรงมาทางที่จะไปสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ก็จะขับเรียบๆมาเรื่อยๆ อยู่จากสี่แยกไฟแดงประมาณสัก1 กิโลได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสั่งแหนมเนืองกลับบ้านนะครับ แล้ว ทำไมผมถึงแนะนำร้านนี้นะครับ ร้านนี้มันพิเศษตรงที่ว่า เขาจะมีน้ำจิ้มแบบสูตรของเขาอะที่เป็นน้ำจิ้มเผ็ดนะครับ เวลาเรามากิน แหนมเนืองใช่ไหมเราก็เอาน้ำจิ้มสูตรหวาน ผสมกับน้ำจิ้มเผ็ด ผสมแล้วมันได้รสชาติที่ถ้าคนที่ชอบรสชาติแบบจัดจ้าน ผมว่าร้านนี้ผ่านแน่นอนนะครับ ยังไงก็ชอบ นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปสั่ง เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมติดกล้องที่เสื้อก่อนแล้วไปเจอกันในร้านครับ เอาแหนมเนืองมีชุดใหญ่ไหมครับ มี
ชุดใหญ่นะคะ
ครับกลับบ้านกินวันนี้นะครับ ชุดหนึ่งครับ
เอากี่กล่องคะ
กล่องเดียวครับ
ค่ะอันนี้ไปก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผม
ฮะ ไม่คงปั่นเดี๋ยวเขาจะแจ้งกันค่ะเอาที่ทำ ค่ะ200ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเคครับได้มาแล้ว อันนี้นะครับเป็นแหนมเนืองจากร้านครัวเวียดนามนะครับ หมูยอนะครับแม่ยอนะครับ ชื่อร้าน ไม่ใส่สารกันบูดไร้สารกันบูดสดใหม่ทุกวันนะครับ เดี๋ยวกลับถึงบ้านยังไง เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนส่วนผมจะไปที่ไหนยังไงโปรดติดตามนะครับ